ครับ เหนื่อยไหมครับทุกคน โอเคดีไหมครับ น้องมุกเหนื่อยไหมลูกเมื่อกี้วิ่งมา
เหนื่อยนะ หนูเป็นแมวนะ
ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยหิวหิวหิวเหรอ
ไม่เหนื่อย หิวเหรอ
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว
อืม
โอ้โหแต่งเลยตอนนี้
ไม่น่าแปลกใจหรอกที่อิ่มแล้วเนี่ย เราเล่นนะโอ้กอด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 
โอ้ โอ้โอ้กอดกอดโอ้ ครับ
น่าเก่งมากเก่งมากเป็นไงบ้างครับทุกคนทานข้าวยังครับ
เก่งมากมุกเก่งมาก
ทานแล้วทานไม่ทาน อืม
ครับ เฮ้ยนี่ทุกคนครับ มูเขาโตขึ้นอีกเดือนหนึ่งแล้วครับเขาก็กระดิกหูได้นะ หมูโชว์คุณยายยายย่าหน่อยเดี๋ยวลูกไป โชว์พี่สาวโชว์ย่าโชว์ยายหน่อยครับลูกไป เออนี่
อะไร
อืม หืม
อะไรมาด้านซ้ายมาด้านซ้าย
เออ
เออ
เออจะว่าไปเนี่ย หมูก็ยืนบังคุณมิ้นเหมือนกันนะเพื่อน
ฮะ
ผมมองไม่เห็นเลย
เขาบูลลี่เรา ป่าบูลลี่
เฮ้ย
โอ้คน
หมูครับ หมูป๋าเป็นคนให้ค่าขนมหนูนะลูกเออเวลาหนูอยากกินปลาแซลมอนน่ะลุงเคยซื้อมาให้เราไหม
เออ
ซื้อไหม ซื้อจบ โอเค ครับลูกอ่ะ
เออ
แต่จ๊ะ
ขนพองขนพอง
อ่า หมูมีความสามารถพิเศษมาโชว์อีกไหมครับลูก มีเหรอครับแมววิ่งไวเหรอครับหมู
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
อ๋อวันนี้ความสามารถพิเศษกระดิกหูใช่ไหมครับ อืม ป๋าอยากเห็นหมูวิ่งไปวิ่งกลับ โอ้โอ้ป๋าล้อเล่นป๋าล้อเล่นนะโอ้โอ้
เออ
โอ้โอ้นะ
อัปเดตกันดีกว่าอัปเดตอัปเดต
ครับ
ครับ หุยตั้งใจฟังจัง ตื่นเต้นเลย
ไม่เป็นไรไม่ต้องตื่นเต้น
ครับตอนนี้ก็ถ่ายทำถึงคิวที่9แล้วนะครับก็
ครับ
อีกไม่นานเกินรอครับทุกคนน่าจะได้ดูกันแล้วครับ Cat for Cash นะครับอยากดูไหมมุก อยากด
ใชู่ จริงๆขอพี่อู๋ผู้กำกับครับว่าทำไมเราไม่เอามุเข้าไปเล่นในเรื่องด้วย
ไปไหม
ไปป่ะมุ
ไปปะ
เป็นดาราออกกล้องไหมมุเผื่อจะดังนะ
ไป
ไปไหม
ไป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 
ไปอ่ะ ได้เดี๋ยวลองขอดูครับลองขอดูแต่ก่อนไปมุอาจจะต้อง มีเรื่องของการคุมอาหารนิดหน่อยครับเพราะว่า โอ้โหป่าเราอันนี้
เออ ครับก็
ครับ
นั่นแหละครับอีกน่าจะอีกไม่นานครับ วันนี้ใครซื้อนิยายไปแล้วบ้างครับ ซื้อแล้วอ่านจบแล้ว
มูอ่านเร็วมากนะลูก
หนูอ่านจบกี่รอบ สามรอบ
ครับ
อ่านจบไปสามรอบแล้ว
เหรอ
อืม
เลยเหรอครับ
เอา ใช่ไหมไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่คือจริงๆเฟิร์สว่าเรื่องอ่านนิยายเนี่ย
อืม
น่าจะดีนะครับเพราะว่าเท่าที่เฟิร์สคุยกับพี่สอนนะนักเขียนเขาบอกว่ามันจะมีจุดที่คล้ายกันอยู่ครับก็อยากให้คนลองอ่านแล้วก็รอดูซีรีส์ว่าจะเป็นยังไงนะครับยังไงฝากด้วยนะครับเรื่องเปรักด้วยแมวเล็ก
ครับ
Cat for Cat ครับ
ครับ
ครับ จากมู มูอยากได้เลยครับ
มูอยากวิ่ง
หมูอยากวิ่ง
มูหิวมูหิว
หมูหิว
มูหิว
หมูหิว ตะกี้บอกอิ่มหมูหิวแล้วเหรอครับ หิวแล้วใช่ไหมครับมุมุคุณพี่ๆตรงนั้นเขามีปลาแซลมอนให้มูนะครับน่ะเห็นไหมที่เขาโบกมือน่ะ นู่นนู่นนู่นของนู้นน่ะเห็นไหมมูเห็นไหม เห็นไหมน่าเขาโบกมือเรียกอยู่มู มูลองวิ่งไปดูไหมครับมู
ไม่เอา
เหนื่อย
ยากหน่อย
ยากเหรอ
ยากหน่อยคุณ
เก่งมากครับมูที่ไม่โดนใครหลอกนะครับ จริงๆป่าเตือนมูไงว่าแบบเวลามูโตขึ้นอาจจะมีคนเข้ามาหลอกล่อเราด้วยสิ่งต่างๆก็ จดจำไว้นะครับลูก เข้าใจไหม
เออ
ครับ
เชี่ยว
จริงเฮ้ย วันนี้ผมเห็นมูไปมีปฏิสัมพันธ์กับหนุ่มเท้าไฟ ฮะ จ๋าจ๋า หนุ่มเท้าไฟครับก็คือเมี่ยงนะ
เมี่ยง
ใช่เขาไปหยอกล้อหยอกเอินกันอยู่หน้าประตู
ใช่
ใช่
ไม่ธรรมดานะเนี่ย
จริงมุ ครับ มีคนที่ชอบเลยครับมุ มีแล้วเหรอครับมุไหนไหนมุชอบคนไหนครับมุ ไหนมุชอบดูนะ
โอ้
โอ้โห
โห
โอ้ อย่างนี้เจ็บเท้าแย่เลยมุเอ้ย
โอ้ตายแล้ว ชอบอะไรนะชอบสาวเลยนะ
โอ้ ชอบสาวแซ
ชอบสาวแซ่บโอ
่ บ อ้ืม
รายการ
พ่อยอมหรือเปล่าเหรอครับ อืมคุณว่าไงอ่ะ
ฮะ
คุณว่าไง เขาถามว่ายอมไหมยอมไหม
ยอมไม่ได้ดิ
ทำไมล่ะ
โอ้โอ้โอ้
โอ้ย
เดี๋ยวเราเดินไปตรงนู้นกันไหมไป
ไปครับไป
ขออนุญาตนะฮะไปไหมไปด้วยกันไหม
ครับ ไป
ไปไป
หมูอย่าไปเหยียบเท้าใครนะลูกไป
ตามมานะมูได้นะ เก่งมาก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 
โอ้
เก่งมาก
มูครับ โอ้โห
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ทำไมต้องถามไม่ให้ข้าวตังยืนใกล้พี่บุ๋ม อ๋อ
ไม่ห่วงหรอก
ไม่ห่วงหรอก
ไม่ห่วง อะไรนะครับ ไม่ห่วงเขานะคะ
เออ
เอา
ไงดี คุณจะยืนใกล้ใครผมไม่ว่าหรอก
เออ
ขอแค่ยืนข้างผมก็พอ
ไปกันต่อ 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 เดิน สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ รอลูกเขาลงมาแป๊บนึงนะครับ
โอเค
หมูหมูทำอะไรอะ
หมู ตำรวจเท้าไปหรือเปล่า ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
หมู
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 เฟิร์สหมูเอาสาว
ฮะหมู
หมูเอาสาว
หมูใครหมู
ไปเอาใครมา
หมู เอาไปเอาใครมาลูก
เอาไปเอาประธานมาอ๋อ
เอาประธานเอาประธาน ครับไม่ได้มา คุณครูอยู่กับเรานะครับ
สวัสดีครับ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  สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เออ
มูครับ
ครับ
ถ้าวันหนึ่งมูอิสลามเนี่ย มูรู้จักอามิดไหม อามิดที่เป็นเพื่อนของมนุษย์รู้จักไหมครับ
เรารู้ไหมครับว่าอามิตเนี่ยเป็นหมอ เออ แย่แล้ว
ถ้าวันหนึ่งมุไม่สบายครับ มุอยากจะไปหาหมอกับอามิกไหมครับ มีช็อตจังหวะช็อตคิดนานอยู่
ผมอยากไปหามิกครับหมอมิกเขาเป็นหมอครับ
เป็น หมอ ครับมุถ้าไม่สบายต้องไปหาอาหมอมิกนะ โอเคไหมครับ
แต่ถ้าไม่ แต่ถ้าเขาเรียกว่าอะไรหมอมิกไม่ว่างยังมีหมอป้อมอยู่นะฮะ
โอ้ย
อุ้ย ไหนลองซิไหนลองซิ ทุกคนจะบอกว่าพี่เกรทนะ พี่เกรทคือแบบ ไม่ออกไปพูดดีกว่า
เขาหมอปลอม
เออ
ผมก็หมาเหมือนกันนะ
เออ
เออ
หมอปลอมจะสู้หมอนี่ได้ไงวะ เลิกเลยล่ะเออ
มูครับ
เลิกเลยล่ะ
หมอปอมกับหมอนี่มูเลือกอะไรครับ มู โอ้ ทำไมเราคิดนานครับลูก มีซีนานนะ นะ ครับก็อย่างที่เขาตามบอกครับก็ตอนนี้เราถ่ายกันไปประมาณกี่คิวแล้วนะพี่
9ครับ 9 ก็ใกล้แล้วครับ
9ครับแล้วก็ ใช่ครับ
จาก88คิวแล้วครับ
โอ้ กี่ตอนนะ
ครับใกล้แล้วใกล้แล้วนะครับ
ใช่ ใช่ครับก็ตอนนี้กำลังเข้มข้นเลยครับก็ถ่ายทุกวีคเลยจริงๆผมคิดว่า ทุกคนน่าจะได้รับชมกันเร็วๆนี้ครับยังไงฝากอีกทีนึงครับ
ครับผมก็ฝากทั้งซีรีส์แล้วก็นิยายนะครับ Cat for Cash นะครับ Feel Cat ดูแมวเลี้ยงนะครับก็ ใกล้แล้วครับใกล้รับชมแล้วครับส่วนใครซื้อนิยายไปแล้วก็ฝากอ่านแล้วก็มาแบ่งกันดูด้วยนะครับเดี๋ยวถ้าว่างๆผมจะกลับไปอ่านเหมือนกัน
ใช่ครับ
ครับผม
ใช่ครับแล้วก็ฝากงานต่างๆของพวกเราสองคนของมุด้วยนะครับเห็นว่าช่วงนี้ก็เป็นดาราพี่ดาราเบอร์ใหญ่เหมือนกัน
ครับ
ที่ออกงาน ผมเพเลย ยังไงก็ถ้าวันหน้ามุไปงานอะไรก็บอกลูกค้าด้วยว่าปังอนุก็อยากไปด้วย นะครับ โอเคไหมครับ โอเค โอเค ครับ
หืม
มันเขี้ยว ตะกี้ผมไม่ได้เดินมาฝั่งนี้
<laughs> สวัสดีครับ
ครับขออนุญาตถ่ายรูปนะ ขออนุญาตถ่ายรูปนะ ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป ถ่ายรูป ถ่ายรูป ถ่ายรูปกันนะ
ก็น่าจะจริงหรือเปล่า ได้ได้ ดูสาวๆทางนู้น ได้ครับ ได้เลยครับ เป็นสาวที่ตรงไหนครับ อ๋อ รู้คนนี้ คนนี้คนนี้แน่ๆคนนี้ โอ้สำเนียงไม่ใช่เหรอ
ได้ครับ
นะ ขอบคุณนะขอบคุณนะ
ขอบคุณนะครับแล้วก็ถ่ายดูอีกรอบนึงครับ
แค่นะ
ไม่อยากมีภาพจำเป็นคนเสื้อเหลืองถือกล้องอะ น้องลงหน้ากูแล้วดูมีคำถาม
นะขอบคุณนะ
เป็นกู โหมาก เราไม่ได้ชอบเสียงตอนที่บอกว่า ใช่ไหมล่ะ เราพอถามว่าได้ซื้อไหม ไม่ได้ซื้อ แล้วอย่างเงี้ย อยากเลี้ยงเด็กคนนี้เว้ย ถ่ายติดอะไรบ้างก็ไม่รู้ด้วยนะอ่ะงั้นเอาจากนี้ไปละ 9 นาที 9 ครึ่งเลย
โอเคครับ ทุกคนครับ เดี๋ยวพอหนึ่งสองสามเสร็จทุกคนพูดชื่อซีรีส์นะครับ Cat for Cat ไปรักด้วยแมวเลี้ยงเดี่ยว
เดี๋ยวนะโอเคครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็ตังพูดชื่อซีรีส์ให้ทุกคนพูดเดี่ยวโอเคไหม
โอเคโอเคครับ เอานะ หนึ่งสองสาม Cat for Cat ไปรักด้วยแมวเลี้ยง
ขอบคุณครับ น่ารักเก่งมาก
เดี๋ยวจะถ่ายตอนที่ชี้มาด้วยไหม โอ้ นึกว่าจะเป็นรูปแบบร้ายอด ไม่ โหไม่เห็น หายไปไหนอ่ะ โอ้ย น่ารักเลยแต่พี่โหพี่แขนพี่มองหนูนิดนึง
มา
จะทำยังไง
หนึ่งสองสามเออ
เย้ โอ้
ขอบคุณครับ
ครับวันนี้ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนมากนะครับ
ครับ
ก็ หาอะไรกินกันด้วยนะครับไม่รู้ว่าฝนตกไหมแต่ ตกไหมครับ ไม่ตกเหรอโอ้ย
ครับ ก็
กลับบ้านไม่ได้
กลับบ้านไม่ได้เหรอครับ
โอ้ ย หมู หมูวิ่งไปส่งคุณยายได้ไหมลูก
ครับ
ครับ
ก็ ครับก็วันนี้ขอให้ทุกคนเดินทางกลับบ้านปลอดภัยนะครับแล้วก็อย่าลืมหาอะไรทานกันนะครับวันนี้พวกเราสามคนเนอะ
ครับ ครับ ครับ
หนึ่งสองสาม
ครับ
นี่ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาเจอกันแล้วก็ใครที่ได้ใจดีใจด้วยนะครับส่วนคนที่ไม่ได้ใจก็ไม่ต้องเสียใจไปนะครับไว้มีโอกาสเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับ
ครับผมขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ
เจอกันนะครับบ๊ายบาย
ทูจ้า
จุ๊บ บ๊ายบายครับเจอกันนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
บ๊ายบายนะครับบ๊ายบายนะครับเจอกันนะครับเจอกันครับครับ
โอ้บ๊ายบายแล้วลูกไปฮึบ ฮึบ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ครับบ๊ายบายขอบคุณครับขอบคุณด้วยนะบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายข้างหลังด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ คุณกลางครับบ๊ายบาย
ครับ
บ๊ายบายครับบุ๊บไปบุ๊ บ๊ายบายครับไป
บ๊ายบายครับเจอกันนะครับเจอกันนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ บ๊ายบายครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เมื่อกี้เขาพูดถึงพี่หนูเชื่อเฟิร์สเขาพูดถึงพี่ ชัวร์ พูดถึงพี่
มันไม่มีใครเป็น มันไม่มีใครเป็นคนอื่น
ไม่เคยพูด ถ่ายทันปะ ทันทันเป็นคนถ่ายทัน ทำอะไรอ่ะ